มีไหมคะสามแสนห้าฝากมาขอบพระคุณมาก มีมากกว่าสามแสนห้าหมื่นบาทไหมคะวันนี้
มีไหมคะ
วันนี้มีมากกว่าสามแสนห้าไหมคะคุณลูกค้าขา
เชิญค่ะ
คุณลูกค้า เอางี้ได้ไหม วันนี้กรรมการขอที่สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท ขออีกสองหมื่นเจ็ด
มาเลยค่ะ
สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันวันนี้กรรมการขอเท่านี้เลยโฆษกแจ้งราคาสุดท้ายให้แล้ว สามแสนห้าไปไม่ถึงจริงๆค่ะ วันนี้ขอที่สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันปรับลดเยอะมากนะ ปรับลดราคาเยอะมากนะคุณลูกค้า สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันวันนี้กรรมการให้เท่านี้เลย
มาค่ะ
กดเปิดมานับขายทันที
เปิดราคาได้เลย
เปิดราคามานับขายทันทีค่ะ
เชิญค่ะ
เปิดไหมคะ
เปิดได้เลย
คุณลูกค้าสามศูนย์สี่สองหนึ่งปรับลดเยอะมาก นะคุณลูกค้าขยับขึ้นมาหากันหน่อย ขยับราคาขึ้นมาหากันหน่อยคุณลูกค้าวันนี้ขอเท่านี้นะ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันวันนี้ขอเท่านี้นะคะคุณลูกค้าจ๋า สามห้าห้าสามเจ็ดเจ็ดเถอะ สามเจ็ดเจ็ดเถอะนะคุณลูกค้าอีกสองหมื่นสองกดเถอะค่ะจากสี่หนึ่งห้าเหลือสามเจ็ดเจ็ดแล้วจากสี่แสนกว่าเหลือสามแสนปลายๆแล้วคุณลูกค้านะเปิดมา จะนับเลยราคานี้นับทันทีค่ะ มาค่ะเปิดก่อนได้เปรียบค่ะมาเลยสามศูนย์สี่ศูนย์สอง
เชิญค่ะ
เปิดก่อนได้ลดก่อน
เปิดได้เลย
ว่าไงคะ
รับไปเลยค่ะ
วันนี้เท่านี้ราคาคุณลูกค้าขอบคุณมากสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันราคาตอนนี้สู้ต่อไปต่อต่อนะคะมาได้ได้มากกว่านี้กดได้เลยนะคะสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันนับสอง
นับสอง
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันคู่แข่งมาค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนับสอง
นับสอง
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเอาเลยสามศูนย์สี่สองหนึ่งนะคะได้มากกว่านี้กดใหม่ได้เลยนะสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท นับ สามขายค่ะ
ตรงค่ะที่ไลน์ค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทที่สามศูนย์สี่สองหนึ่งสามศูนย์สี่สองหนึ่งรถไฟสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทที่ไลน์ขอบคุณค่ะ